เจอเขาสวนมาหายสองแบบนี้แล้วออกพอดีรีพอตีด้านแล้วเป็นติดหัว
อ๋อ พอดีครับ โหแล้ว Jacob ไปอเมริการอแล้ว Jacob ไปเอาเจไดด้วยโอ้โห
เก็บ
เก็บ
โอเจโอเจ
หมดเลยครับผม
สอง
เหรอ
เผาให้แบบน่าจะโดนบูโซแล้วโอ้
อ่า
ยแค่วิ่งตัดผ่านมาด้วยนะแล้วโลกนัน
โอ้ยโลกนาน
โอ้โหติดหัวไปนิด
โอ้ยติดหัวเป็นสุดท้ายแล้วโลกนานครับผมไม่ได้ปูชิวน็อกดาวน์ครั้งที่สองฮะ
อืมอื
ไอ้ไมทีเฮกับเดเทเอาแล้วเดเทไปเจอ
เอ้า
อี ที เอ ข้างหลังอีกหนึ่งทีแล้ว Jacob เดทปิดปูชิวไปก่อน
เจอเขาสวนมาหายสองแบบนี้แล้วอู้เป็นพอสครับผมไม่ได้นูรีนะน็อกดาวน์ไปแปดโดนปิดงานโดยทางด้านของโลกนันครับและเอาพื้นที่นี้ต่อเลยฮะ MiTH ได้ฟุกกี้ดักแมนขยับมาแต่ว่าเหมือนจะเป็นจังหวะที่เลลิกขยับออกพอดีรีพอตีด้านแล้วเป็นติดหัว
อ๋อ พอดีครับ
เบอร์ริวของดักแมนครับผม control recoil ได้ดีจริงๆฮะตรงนี้สาม kill ไปแล้วครับเป็นไมเชส
เคเอ็ม
เกมไหนที่นายได้โอปอนไปก่อนยังไงแล้วอ้าวโอโรสเกิร์ต
โอ้ทูอีกแล้ว
โอ้โหมาได้สองคิวแล้วนะ แล้วลงนันครับไปได้ลีออนคิวน็อกดาวน์ลงไปแล้วเอ็ดดี้เนต
ถ้าเกิดว่า MiTH
ได้ไก่เหรอ
ปิดไก่น่าจะขึ้นไปใกล้ๆกับเออารีนานะแต่ต้องลุ้นให้เออารีนาจบเร็วครับ
น่าจะถึงแค่เพิ่มหมูนะพี่บอม
โอ้โห
โอ้โลกนัน
นิดเดียวก็เอาฮะ
ลงนัน
โอ้แล้วกลางวงตอนนี้คือโล่งโจ้งแมนชั่นโนด้าปิดคิววันเฟิร์มจบอันดับที่หกส่วนดักแมนไปได้ก๊อตแมวและเจไดมุม
เอ้า
เฮ้ยอย่าบอก
คอร์ส
เอาอีกแล้วเหรอสี่เจ็ด
นะ เฮ้ยหัว
รออยู่แล้ว
เฮ้ยแต่กระสุนมันย้อย
โอ
โอ้โหเจ้ได
ลงตัว
เหมือนจะไม่มีหมวกด้วยหรือเปล่าเมื่อกี้โคเนซี่
อุ้ยแต่สี่เจ็ดเล่นแบบนี้การันตีเราตกชั้นนะผมบอกก่อน
ใช่ฮะแล้วโอ้โหเห็นคิวฟรีแล้วขึ้นเลยเอ็ม
Jacob
อาร์ ที เอส แล้วเก็บงานก่อน
ไปครับผมเอเนโกซีนะเก็บไปโอ้แต่ด้านหลังเคาะมาต้องถอยลงมาก่อนครับผมเป็นเจไดครับแบ่งไปอีกหนึ่งคิวครับ
ครับ
สี่เจ็ดได้ไปแล้วหมดแปดคิวด้วยกันครับผมบุรีรัมย์ตอนนี้สามคิวแต่เหลือสองคนเท่านั้นครับ
ครับผม
ครับ
ผมรู้ตั้งแต่ก่อนเริ่มแล้วอะผมเลย
เฮ้ยของจริงแล้ว
นี
ทายไว้
Jacob ไป่ได้ดอด้าน้องดาวลงไปยังไงแล้วเดินมามุมนี้กราเนต
ครับผม
โถมไปข้างบนก่อนแล้วเดินล่าง ยังไง
อืม
เฮ้ยเกมไป
แล้ว
เอา
อืม
เอ้า
เคมไปสวนใส่ดักแมนครับ
โอ้โหคุณก๊อตตี้เบิร์ดไปทักไงฮะนี้เหลือเชื่อเลย
แบบนี้น่าจะเดินได้ง่ายขึ้นนะสำหรับเออารี
แม่
วันนี้
นาครับแต่ว่าต้องเคลียร์
ใช่ครับ
back to basic ให้ได้ฮะแล้วเลอีไปเนตได้เคมในที่นายมาเหมือนกันครับเอาแล้วเหลือสองคนแล้ว
อืม
Jacob ไปอเมริการอแล้ว Jacob ไปเอาเจไดด้วยโอ้โห
อือ
เก็บ
โอ
เก็บ
หมดเลย
เจโอเจ
สอง
ครับผม
เหรอ
ฮึบเอ๊บ
อึ๊บอึ๊บ
อย่างรอดอยู่ครับและเรียบร้อยฮะ Excrozit กับ Jacob เก็บเมกาลอสกับเจไดไป
ครับ เนตลงไป
โอ้ย
โดนมาครึ่งหลอดนะผมแต่ว่าไหลเข้ามาชิดได้แล้วเป็นที่เรียบร้อย
เฮ้ยเห็นแล้ว ทัมมิ่ง
โอ้ซาเวตออฟเอาแล้วดิ
อ๋อแฟดหนึ่งลูกก่อน โป๊ะ แล้วหลอดเนตออปชั่นข้างบนย้อยๆนะเกมไปนาย
เฮ้ย ระเบิดตูด
หลงนานตะเบคุณสองเจ็บหนักมากเลยอีหลบหลังรถ
จะบอกว่ายิงลอดใต้ท้องรถเมื่อกี้
อืม
แม่ยังไม่มีมุมไม่ยิงนะแล้วนอนหลบไปก่อนโดนหน้าหลังเลยฮะตอนนี้ back to basic
โอ้เยลีน่าก็ดึงเคนที่ไหน กลับมาได้เหมือนกันครับ
ใช่ครับ แล้วดูว่าเหมือนจะ
โอ้เหนียวจัดเลยฮะตรงนี้
โมโลทอฟเผาให้แบบน่าจะโดนบูโซหรือว่าโอ้ยแค่วิ่งตัดผ่าน
อ่า
เอโกติดได้เลยอีไปก่อน
โอ้โหฟรีเลย
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับผมแปด kill แล้วฮะ
เอาแล้วฮะ
MiTH
ปั๊มปั๊ม
บึ้ม
โอ
เปลี่ยนเบ้อร์ริวเบอร์ริวสามก่อนหนึ่ง
บึ้มโอ้เก็บไปหนึ่งเก็บไปสอง
แล้วปั๊มเลือดจังหวะปั๊มเลือดฟุกบอดฟุกแล้วแม่มันเผาดักไว้แต่เกือบลามโดนตัวเองอะฮะเกมในนาย มูโตนมาแล้วไม่น่าพลาดเลยครับ
วงเจ็บจัด
อ่
เรียบร้อย
เรียบร้อยเอ็กโคติดเข้ามายิงเหรอ
า เข้ามาเอาเลยครับตรงนี้เรียบร้อยฮะเหลือ MiTH กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ต
ครับผม
เอาละเด้
เอ็มไอ ที เอช ถ้าได้ไก่เกมนี้จะแซงพวกมูดขึ้นไปครับผมแล้วก็ไปกดดัน อีอารีนาอย่างที่บอกจริงๆ
หนึ่ง และ Jacob เดินต่อมาโรงนานเผาจะเก็บคิวนี้ให้ได้เห็นหัวเรียบัไหม
เห็นกระเป๋าห ว
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อย เอ็ม
เอ็มไอ
ไอที
ทีเอช
เอสเลยครับผม
อืม กลายเป็นว่าเสียเองเลยฮะแล้วเจไดครับผมเฮ้ยเป็นซาเวตออฟนะได้ลงนันไปแล้วเก็บออกจากเกมได้ด้วยฮะเหมือนจะไหลเข้ามาชาร์จทางด้านของ
เรียบร้อยเลย
สี่เจ็ด หรือเปล่าเราเอ็ม
เจอตัว
ไอที เอช ยังไงแล้วเดินต่อเนื่อง
เจอตัว
รีโหลดมามุมนี้
เจอตัว
อ่
เจอตั
โอ้โห
าโอ้
ว
อุ้ย
ย
เจอตัว
เจไดโอ้โหกลายเป็นว่านี่เพิ่งได้ไก่มานะครับผมกลายว่าจะมาปิด สี่เจ็ดคนเดียวทำไม่ได้ครับผมเจอเจไดสวนไปหายสองเลยครับผม
โอ้ ผมไม่ไหวว่ะ วันหลังอะใครมาตามผมผมจะไม่ถ่ายมินแล้วผมเซ็ง โอ้
อ้าวแล้วดิ
ฮะ
เอ็ม ไอ ที เอช ตอนนี้เหลือคนเดียวครับเป็นเจคอบแต่ว่ายังได้อ้
เอาฮะ โอ
เออ
ยู่
ย ยิงลอดผ้าไปเมื่อสักครู่นี้แล้วปิดไม่ได้ด้วยอะไรกันฮะเกมนี้แล้วโดดลงมาเหลือสามเรียบร้อยสิบหกเต็มครับผม
เอา วิกฤตสิบหก ผมบอกนะ
โอ้โห
คุณไอคีรอสน้องเอ้ยด็อกเตอร์อาจุงกิปอเช่ครับช็อตนี้
โอ้โห
มันแล้วจะโดน kill steal อีกหรือเปล่า
ใช่ครับเพราะหมดมุมไปแล้วด้วยนะแล้วโลก
เอาดี
โอ้ยโลกนันโดชาร์เปอร์หนึ่งแต้มเหรอถามจริง
นัน นี่ เอาแล้วดิ
ไปเปิดเขาได้ก่อนด้วยนะฮะ
แล้วเดินต่อเนื่องนะตรงนี้ เอ็ม ไอ ที เอช ครับอ่านฟรีชัดเจนแน่นอน มุมนี้ควักแกรเนตขึ้นมาแล้วหลบไปทันครับผม
เดินเลย
ยังหลบได้
ต้องปล่อย
อ่า
ต้องปล่อยแล้วเป็นไซก้า
ไทก้าคูณหก เอาละ
โอ้ย
เอาดิ
โอ้ยโดนหลังยิงมา
แฟด ข้างบนเขา
โดนหลังยิงมาโอ้เละหมดแล้วฮะตรงนี้เละหมดแล้วเรียนคิวไปได้ก๊อตแมน
เอา อยู่นานแล้วอ่ะเรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ปิดงานโดยลงนันไม้ครับชาร์เปอร์หนึ่งคะแนนครับเกมนี้
เอา
ไม่ถึงนะแบบนี้ฮะกรเนต เอาเอจีแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
Jacob มาปิดทางด้านของคิววันเฟิร์มจบอันดับที่สิบเอ็ดครับ
อืม
เอาฮะดักแมน โอ้โหขึ้นไปเห็นแล้วสเปรย์ก่อนเลยแล้วเลลิก
ขึ้นมา
มุมนี้ยัง
ปึ๊บ Jacob ไปเปิดใส่แฟตก่อนครับ และมุมนี้ยังไงเอ่ย
เอาแฟดถือเนตไว้แล้วเข้ามาเก็บ
เรียบร้อยครับผมแจงกูล้อครับไปเจอเห็นขาพอด
คีรับ
โอ้ยเอเข้าวงไม่ได้แล้วเจอแต่เวลากระชับพื้นที่เข้ามาแบบนี้ปัญหานูรีระเบิดเก็บเอ็กซ์ซิตน็อกดาวน์ลงไปครับผม
ยังไงฮะมุมนี้กดอยู่แล้วโรซิเต็ดไปได้บากาลิกน้องดาวลงไปเวลมอสไปเอาดักแมนเช่นเดียวกันหยอดเนตลงไปแต่หืมแต่ก่อนแล้วยังไม่ถึงอีกหนึ่งลูกจากปูชิวเดี๋ยว
โอ้โห เต็มไปหมดเลยตรงนี้
โอ้โหซ้ายขวามีหมดแล้วแจงกูล้อมชนเลลิกออกจากเกมไปฮะสามออกจากเกมก่อนปูชิว
เหลือคนเดียวครับและเรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
MadeinThailand ครับผมจบอันดับที่เจ็ดไป
ครับแล้วเข้ามาชาร์จแล้วครับผมเปิดได้ก่อนมาแล้วให้บาเทช ยังไงขึ้นหลังคามามุมนี้ Jacob เดินหน้าให้ก่อนลงนันตามมาอีกทีแกรเนตลูกนี้ของ Jacob วางเข้าไปเหมือนจะเช็คบ้านเหตุก่อนครับผม
โอ้โหแล้วดูมุมของฟุกกี้ครับ
ใช่ครับ
จะเช็คหรือเปล่าต้องรอดูครับมุมนี้ของฟุกกี้
บอลโบชิดมายังไงก็ต้องงัดกันเพื่อ position ต่อไปนะครับ
อืม
ต้องครับ
สี่ต่อสี่ครับ เพอร์ฟมูดหรือว่า MiTH ครับผมในพื้นที่ด้านบนครับมีพื้นที่ด้านบนเป็นเดิมพัน
เฮ้ยเนต
ระเบิด
อุ้ยเขาถอย
อ้
บอลโบส
กลับไปแล้ว
าว
เปิดก่อนแล้ว Jacob ค่อยๆดันมาแฟดเบรกไว้โมทอเผาหยุดไว้ให้ไม่เดินมาไม่ได้เหมือนกันจะเดินเข้าโอ้ยเดินมาได้ไงแล้วจังเป็นจังหวะสวนกันนะฮะ
โอ้โหแล้วคือใกล้มาก
แล้วสโมกต่อเลยโอ้ดูความพิวัตรธนวัฒน์ไปโดนอ้าวแล้วฟุกกี้มาเล่นมุมนี้พอดีครับผม
เอา เอาแล้วดิ
แล้วคือเขาไหลเข้าตัวบ้านหมดแล้วฮะ เอ็ม ไอ ที เอช
อืม
ใช่ครับผม
เจ็ดคิวครับ
อันเน่พันยาไปสองต่อสามพอไปได้นูรินเฮ้ย อี ที เอ็น ได้นูรินออกจากเกมเบลมอสส่วนพอออกจากเกมอ่าน็อกดาวน์เหมือนกันแล้วขอออกจากเกมไปโดยแฟดครับผมเหลือก็อตแมนคนเดียวครับ อี ที เอ็น
ใช่ครับ
ยังไงโอ้โหแต่ว่าไหลเข้ามาในตะเกียบแล้วเรียบร้อยนะโดนทางหน้าของเดเทรเนี่ยกดยับเลยฮะ
อืม
ยังไงแล้วเรียบร้อยปูชิว
ปิดการโดยปู่ชิว top four ฮะเดเทดเฮ้ยแล้วฝั่งซ้ายเป็นของเขาหมดเลย
อ่า ใช่ครับ
อืมแล้วดูฮะอยู่ทั้งเดย์เพอร์มูด เอ็ม ไอ ที เอช ครับเกมนี้
โอ้ประเด็นคืออันดับสามกับสี่ยังอยู่นะแบบนี้
ใช่ฮะ
อีอารีนาเหงื่อตกแน่นอนครับ
ถูกต้องฮะแต่ที่ดีอีกหนึ่งทีคือแวมไพร์นะเพราะว่าตัวเองจะปลอดภัยมากขึ้นนะแต่เกมนี้ต้องล่าคะแนนให้ได้มากที่สุดครับผม
อืม
ใช่ครับผมฟุกกี้ลักไก่มาก่อนมุมนี้ทโมกโปะให้เพื่อน
ใช่ครับ
Jacob ระเบิดเก็บบอโบน็อกดาวน์ไป
อ้าวแล้วดิแล้วกลายเป็นว่าเหลือสองต่อสองแล้วเดินออกมาจังหวะลักไก่แล้วมาถึงบ้านเหตุก่อนโอ้โหแต่ว่า
อ่า
Jacob เป็น
บูโซน
โอ้ damage สุดท้าย
เรียบร้อย
ฟุกกี้ฮะ
จบอันดับที่สี่ฮะ เอ็ม ไอ ที เอช ครับ
เอาแล้วฮะ